ถ้าผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตไปก่อน เงินประกันจะตกเป็นของใคร ถ้าทำประกันชีวิตไว้แล้ววันหนึ่งผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตไปก่อนผู้เอาประกัน และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้รับประโยชน์ วันหนึ่งเมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตไป เงินจากประกันก้อนนี้จะตกเป็นของใคร วันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ กรณีแบบนี้พี่นีขอแนะนำเลยนะคะว่า ถ้าผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตไปก่อน ผู้เอาประกันควรรีบเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่าเงินมรดกก้อนนี้จะได้ตกไปสู่คนที่เราต้องการให้เขาจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ทำเรื่องเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เอาไว้ จะเกิดได้ สอง กรณีค่ะ หนึ่ง. กรณีที่มีผู้รับผลประโยชน์หลายคน หากมีผู้รับผลประโยชน์คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อน เงินก้อนนี้จะถูกแบ่งให้กับผู้รับผลประโยชน์ที่เหลือในสัดส่วนที่เท่าๆกัน สอง. กรณีที่มีผู้รับผลประโยชน์แค่คนเดียว เงินก้อนนี้จะตกสู่กองมรดกของผู้เอาประกัน ซึ่งก็จะเป็นคู่สมรสและทายาทโดยธรรมทั้ง หก ลำดับดังนี้ ลำดับที่ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน ซึ่งก็คือบุตรชอบด้วยกฎหมาย บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วและบุตรบุญธรรม ลำดับที่ สอง พ่อแม่ ลำดับที่ สาม พี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกัน ลำดับที่ สี่ พี่น้องต่างพ่อหรือต่างแม่ ลำดับที่ ห้า ปู่ย่าตายาย และลำดับที่ หก ลุงป้าน้าอา โดยปกติแล้วลำดับบนจะตัดลำดับล่าง เมื่อชั้นบนได้รับมรดกแล้วลำดับล่างๆลงมาจะไม่ได้ จะเห็นว่าเมื่อมีผู้รับผลประโยชน์คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อน และเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ การแบ่งมรดกอาจไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด เพราะฉะนั้นหากมีผู้รับผลประโยชน์คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อน ก็อยากให้ผู้เอาประกันทำการเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ให้เรียบร้อย เงินก็จะได้ตกไปสู่คนที่เราต้องการจะให้ตามเจตนารมณ์ของเราค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วจะมาแชร์สิ่งดีๆให้ฟังอีกค่ะ